พร้อมครับพร้อม
พร้อมอะไรล่ะ
กำลัง <laughs> เอากระเป๋านั้นไม่เอาไปเหรอ
เอาไปอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้น นี่ก็
นี่ทาลิปนะคะ
ทาลิปต้องทาลิปก่อนนี่
ไปสนามบินก็ต้องสวยถึงเราจะไปตอนกลางคืน
ลิป เบส เลิฟ
Best Love ค่ะ
เดี๋ยวพ่อทาบ้างนะ
เบาๆเบาๆ
เบาๆ ทาวันนี้ติดถึงปีหน้าทาตรงไหนสวยตรงนั้น
ติดถึงพรุ่งนี้เช้า
ฮะ
ติดถึงพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ไปถึงพรุ่งนี้เช้าปากก็ไม่แห้งนะครับ เบสเลิฟโบทาไหมลูก
ไม่ทาครับ
ฮะ
ไม่ทา
ไอ้ดูดิโอ้โหมันหล่อแต่งตัวเหมือนเกาหลีเลย
เฮ้ยไหนโชว์เข็มขัดดิเข็มขัด
เข็มขัดเลย
เข็มขัดแบรนด์เนมนะคะกุชชี่นะครับ
เข็มขัด โอ้โห ยี่ห้ออะไรนะ
กุชชี่
ไม่รู้
เป๋าครับเรียบร้อยหมดหลายใบมาก พร้อมครับพร้อมแล้วเอายายไปด้วยเหรอ
นี่ไงจ๊ะ
โอ้ยายไปด้วยนะครับพายายไปเที่ยวนะครับไหน ยายเขาอยากไปมากสมัยก่อนเนี่ยเขาอยากไปเกาหลีมากนะครับ
พร้อมพายายไปด้วย
ไป แล้วพี่ตรงรอที่นู่น
เนี่ยไปรับพี่ตรงไงเราไปพร้อมกัน
ไปรับตรงๆเลยเหรอ
ใช่ที่กองถ่าย
อ๋อไปรับกองถ่ายแล้วก็ออกไปเลยนะครับไปรับกองถ่ายแล้วออกไปเลย ไป พร้อมนะครับ พร้อมถึงสนามบินแล้วนะครับ ไหนเปิดหน้ากากที่โหสวย
หล่อๆไอ้หล่อ
พร้อมนะครับ น้องอดก็มานะครับ อดก็มาครับนี่ ตรง
อันนี้ก็คือคอนเทนต์
เบียด
คนที่คอนเทนต์กับเบสคือใครรู้ป่ะ
แม่อ้อยครบนะครับ
ๆเอา
นี่แล้วก็มีแฟนคลับด้วยนะครับนี่ขอบคุณครับบ้านครับสิงห์แฟมิลี่นะฮะ ขอบคุณครับนี่ครับ
อ๋อ เฮ้ยนี่ไง
โอ้สมัยพ่อเหมือนกับอย่างกับสมัยพ่อไปชกมวยเลยเนี่ย เวลาพ่อไปชกมวยต่างประเทศในกองเชียร์มาส่งเพียบ
โอ้
<laughs>
โม้จัด
เอา นะครับนี่แม่ๆทั้งหลายมาหลายคนนะ มาขอบคุณครับเดี๋ยวบาสเดซัน109ถ่ายทอดสดมาให้เรื่อยๆครับ ไม่ได้โม้
10 กว่าคนน่ะ นี่ขนาดดึกนะลูกคนยังดูพวกหนู80 กว่าคนน่ะแม่ไลฟ์เนี่ยอ๋อ <laughs> คนดูเยอะอยู่นะ
แม่เก่งกินอะไรเปล่าอยากกินอะไรป่ะคะ
อยากกินอะไรดีอะไรก็ได้ลูกซื้อมาแม่ก็อยากกิน
เกาหลีต้องมีอะไรอ่ะหนูก็ไม่เคยไปเหมือนกันไปครั้งแรก
ฮะ ขนมเหรอ
เกาหลีต้อง
ช็อกโกแลตก็ได้ลูกไอ้นี่ไงเม็ดอัลมอนด์ไงเกาหลีเขาชอบซื้ออัลมอนด์อบน้ำผึ้ง
อุ้ย ขอโทษ
อัลมอนด์อบน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้อร่อยลูก ของหนูเคาน์เตอร์ไหนล่ะลูก มาส่งน้องตรงๆนะคะน้องเบสน้องโบ๊ทคุณพ่อ แล้วก็คุณแม่ไปเที่ยวเกาหลีจ้า Family Trip นะคะ ตรงๆบอกว่าเพิ่งกลับมาจากกองละคร ยังง่วงนอนอยู่เลยเลยบอกให้ไปนอนต่อบนเครื่อง ดูตาสิ
ป้าว่างนอนเล็กน้อย
น้องเบสน่ารัก น้องเบสถือกระเป๋าสีเดียวกับชุดเลยเห็นเปล่า พี่ตรงก็สี